ทำนายฝันฝันเห็นช้าง การงาน มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ งานที่ทำอยู่จะได้รับความสำเร็จมีคนให้การสนับสนุน เหมาะกับการเริ่มต้นโครงการใหม่หรือขยายกิจการ สอง การเงิน การเงินจะมีความมั่นคงขึ้น มีโอกาสได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด หลีกเลี่ยงการใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเพื่อให้เก็บออมได้มากขึ้น สาม โชคลาภ มีเกณฑ์ได้โชคจากการเสี่ยงดวงเช่นสลากหรือลอตเตอรี่ หากฝันเห็นช้างเดินเข้ามาหาเป็นสัญญาณของโชคลาภใหญ่ที่กำลังเข้ามา สี่ ความรัก คนโสดจะมีโอกาสพบรักกับคนที่มีฐานะหรือเป็นผู้ใหญ่กว่า คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงดีอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัว หากมีปัญหากันจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ห้า สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี หากมีอาการเจ็บป่วยอยู่จะมีแนวโน้มดีขึ้นหรือหายเร็ว หก เลขมงคล หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า สองแปดเก้า เก้าหนึ่งสาม